ค่ะ สวัสดีค่ะ ร่างทรงปู่ดำนะคะ ก็จะมาบอก FC ทุกๆท่านนะคะว่าปู่ดำเนาะค่ะ ปู่ดำเพิ่นให้เลขสองตัวตัวใดเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเลขของปู่ดำที่จริงก็ได้ สองมือแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าหันบ่ได้เอาลงให้ FC มึงเนาะค่ะ ค่ะ เลขของปู่ดำจะมี0มี3มี5มี8เนาะค่ะ มี0มี3มี5มี8นะคะ เน้นหนักอยู่ที่0เนาะค่ะ เลข4ตัวเพิ่นให้อยู่ที่5 7 9 0อยู่ข้างบนเนาะค่ะ ตอนที่เฮาส่งตอนนั้นปู่จะบอกไว้อยู่แล้วเนาะค่ะ บอกไว้อยู่แล้วว่า0สวยที่สุดแต่สามารถนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็น1ได้เนาะค่ะ คือตัวนี้เนาะค่ะ คือตัวนี้เนาะค่ะ คือ ลูกศิษย์จะบอกว่า แม่ครู่ ปู่บอกไว้ว่า ถ้าศูนย์บ่มามันจะเป็นเลขหนึ่งทันทีเนาะค่ะ ถ้าศูนย์บ่มาเป็นเลขหนึ่งทันทีแต่บัดนี้ค่ะถ้าจะเป็นเลขหนึ่งอีหยังเดี๋ยวแม่ครู่จะมาอธิบายให้ฟังเนาะค่ะว่าเลขหนึ่งอันนั้นน่ะจะเป็นตัวไหนเนาะค่ะ คือเลขใน4คู่เลข4ตัวเนาะค่ะ เลข4ตัวนี่คือเพิ่นจัดให้เฮาอยู่ที่5 7 9เนาะค่ะ0อยู่ข้างบนเนาะค่ะ0อยู่ข้างบนแล้วก็8 5เนาะค่ะ8 5แล้วก็3 5 3เนาะค่ะ เลข2ตัวเพิ่นจะเน้นอยู่ที่8 5เนาะค่ะ แต่บ่แม่น58แล้วเด้ค่ะ เป็น8 5นะคะ แต่ว่าส่วนโตของแม่ครู่จะชอบอยู่ที่35อันนี้บ่แม่นแม่ครู่เว้าผิดเด้ค่ะแม่ครู่เว้าถูกเนาะค่ะ คือเพิ่นบอกว่า3มันอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะ แต่แม่ครู่จะรู้ลัทธิของปู่ดำ ถ้าท่านให้ตรงมางวดหนึ่งแล้วเนาะค่ะ เพิ่นจะบังนิดๆเนาะค่ะ เพิ่นจะบังให้เฮานิดๆเนาะค่ะ มันก็เลยมีปริศนาตรงนี้ คือถ้าศูนย์บ่มาแต่ว่า ลูกศิษย์ถามแล้วเนาะค่ะว่า ศูนย์จะยังอยู่บ่แต่เพิ่นว่าตอนนี้ก็ยังสวยที่สุดอยู่เนาะค่ะก็ยังสวยอยู่ที่สุด ถ้าเลขหนึ่ง ถ้าศูนย์บ่มามันจะเป็นหนึ่งทันทีเนาะค่ะ ถ้ามีอีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ ถ้ามีอีหยังเปลี่ยนแปลง ปู่สิมาบอกเนาะค่ะ ปู่สิมาบอกอีกเที่ยนึงว่า เลขหนึ่งเนาะค่ะ จะเลขศูนย์จะเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งบ่เนาะค่ะ หรือว่าสิเป็นตัวใดเนาะค่ะ แต่ว่าตัวที่เน้นๆท่านขีดเส้นใต้ให้แล้วก็วงให้แล้วเนาะค่ะ ก็คือ079แต่ให้ระวังไว้เด้อค่ะ9กับ6ตัวเดียวกันสามารถเป็น76ได้เนาะค่ะ แล้วก็ 85เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดชอบเนาะค่ะผู้ใดชอบนี่คือเอา3มาไว้ข้างหน้าเนาะค่ะแต่เฮากลับไปกลับอยู่แล้วเนาะค่ะไปกลับอยู่แล้วส่วนตัวของแม่ครู่จะ ชอบซื้อ35 53เนาะค่ะและอีกตัวหนึ่งก็คือ17 16เนาะค่ะแล้วก็15เนาะค่ะเพราะว่าเลข9กับเลข6มันเป็นตัวเดียวแต่ว่าเป็นหยังคือบ่จัด19นำเพราะว่าแม่ครู่บ่เอาแล้ว19เนาะค่ะคือตัดออกไปเลยมันจะเหลืออยู่แค่16 17 15เนาะค่ะถ้าเป็นเลข1เนาะค่ะเพราะฉะนั้นเนาะค่ะทุกคนก็ต้องระวังเลข1กับเลข0ให้ดีเนาะค่ะ1จะมาอีกคือเก่าบอเนาะค่ะ1มันจะมาอีกคือเก่าบอเพราะว่ามันมา18 19เลยเด้ค่ะ ถ้ามันไม่มา17กับ16มันจะเป็น15ทันทีเนาะค่ะแต่แม่ครู่เคยเห็นปูไหลักษณะแบบนี้มันออก05ตรงๆเนาะค่ะ05ตรงๆเลยได้ค่ะตอนนั้นเนาะค่ะแล้วงวดนี้มันจะเป็น05อีกคือเก่าบอเฮากับจังมามึงกันเนาะค่ะมามึงว่าที่เพิ่นไหมาเนาะค่ะที่เพิ่นไหมามันจะศูนย์จะหลุดบอหรือว่าจะตีมาไปกลับขึ้นมาเป็น1เนาะค่ะแต่ตอนนี้คือศูนย์สวยที่สุดเนาะค่ะ เฮามามึงเลขตัวนี้เป็นหยังปูจึง ที่ทุกคนจะบอกว่าแม่ครู่ไปเอาเลขของผู้อื่นมาบอกไม่ใช่นะคะเดี๋ยวแม่ครู่จะให้ดูเนาะค่ะ คือที่เฮาเฮ็ดพิธีไว้เนาะค่ะเฮ็ดพิธี บวงสรวงเอาตัวเลขแล้วก็แต่งขันคู่ขึ้นแต่ละครั้งเนาะค่ะลูกศิษย์จะเป็นผู้เขียนตัวเลขให้แต่ปู่จะเป็นผู้บอกลูกศิษย์จะเป็นผู้เขียนเนาะค่ะ อันนี้ตัวที่ท่านเฮ็ดปริศนาไว้ให้ตอนนั้นเนาะค่ะถ้าศูนย์ไม่มาเด้อค่ะศูนย์บ่มามันจะเป็น7 1 7 6 1นะคะมันก็เลยสิเป็น71จังสี่เห็นไหมค่ะ61 71จังสี่ได้เนาะค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ75เด้อค่ะถ้าเลข4ตัวไม่มามันจะเป็นคู่นี้ทันทีเด้อค่ะให้มึงได้ดีทุกคนอย่าเลื่อนผ่านเนาะค่ะอย่าเลื่อนผ่านเด้อค่ะ ค่ะ ทุกคนอย่าเลื่อนผ่านนะคะกะให้มึงดีๆเนาะค่ะให้มึงดีๆว่าปูเพิ่นบอกลักษณะจังใดเนาะค่ะแม่ครู่มือนี้แม่ครู่จะมาย้ำมาเน้นให้เลยค่ะเน้นๆเลยว่าถ้าศูนย์ไม่มามันจะเป็นเลขหนึ่งทันทีถ้าเลขหนึ่งมันจะเป็นตัวใดมันจะเป็น176เนาะค่ะ176หรือ1นี่ค่ะ จะเป็น1761ก็ได้เนาะค่ะหรือว่าจะเป็นแต่ถ้าสำหรับแม่ครู่เนาะค่ะคือจะมีพระอาจารย์ สองท่านเนาะค่ะท่านจะบอกว่า6จะอยู่หลักหน่วยเนาะค่ะคือปู่สกลกับปู่กาฬสินธุ์ที่สำนักของแม่ครูเนาะค่ะคือเพิ่นจะเน้นหนักอยู่ที่เลข6อยู่หลักหน่วยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเพิ่นก็เลยแม่ครูก็เลยจะจับเอาอยู่ที่เลข1มาไว้เนาะค่ะเลข1มาไว้ทางหน้าแทนเป็นเลข0เนาะค่ะแทนเป็นเลข0เพราะว่าปู่เฮ็ด0แม่ครูจะตีว่า079เนาะค่ะแต่อันนี้แม่ครูจะตี1 7กับ6จังสี่ก็ได้เนาะค่ะแต่ตัวที่แม่ครูจะไม่พลาดเลยก็คือ71เนาะค่ะแล้วก็61เนาะค่ะ71กับ61เนาะค่ะแต่ว่าถ้าเอาตัวรองไว้ตัวที่เน้นหนักๆก็คือ76กับ79เท่านั้นนะคะค่ะ76กับ79เท่านั้นแล้วก็มาตัวรองตัวนี้เนาะค่ะเพราะว่าเลข85มันออกแล้วไหมค่ะออกแล้วช่วงนั้นที่แม่ครูบอกว่าเลข5 57มันออกแล้วมันคงบ่เป็น58เนาะค่ะงวดนี้มันสิเป็นครึ่งวันนั้นบ่มันออก85แล้วมันสิมาออก75ก็ได้เนาะค่ะมาเมืองกันคือจังเลขออก18แล้วมาออก19เนาะค่ะเฮาก็จับตามองคู่นี้นำเนาะค่ะสำหรับเลขของปู่ดำเนาะค่ะอันนี้คือเป็นขันเนาะค่ะเป็นเลขขันของเพิ่นเฮาการันตีได้ว่าบ่ได้ไปเอาตัวเลขของผู้ใดมาถ้าศูนย์ไม่มาจะเป็นเลข1ทันทีคือเพิ่นเขียนไว้ให้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะและมือว่านก่อนเนาะค่ะมื้อวานเฮาได้ส่งแล้วเนาะค่ะแล้วก็ได้ขึ้นขันขึ้นหยังให้เราเรียบร้อยเนาะค่ะมื้อนี้แม่ครูก็เฮ็ดอีกเด้เฮ็ดอีกแต่ว่าแม่ครูเป็นการถวายของบ่ได้ส่งเนาะค่ะเป็นการถวายให้ท่านเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นบอกเลขเล่าให้ได้เนาะค่ะแม่ครูก็เลยให้เพิ่นไปเนาะค่ะก็เลยจัดถวายปู่เนาะค่ะนี่ค่ะ85เนาะค่ะต่อรอบที่แล้วมันออก58เนาะค่ะมันออก58แต่ถ้า1ไม่มามันจะอยู่ที่0 0จะเป็น0อย่าง07กับ05เนาะค่ะตัวเน้นหนักเลยก็คือ07กับ05เนาะค่ะแม่ครูจะจับหลักเนาะค่ะจะจับหลักให้คือเลข3ตัวเนาะค่ะเลข3ตัวของปู่ดำเนาะค่ะแม่ครูจะจับหลักให้พร้อมเนาะค่ะว่ามีตัวใดแน่เนาะค่ะเลข3ตัวเนาะค่ะแม่ครูจะจับให้อยู่ที่ตัวนี้เนาะค่ะตัวนี้อันนี้แม่ครูจะปิดไว้เนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นของสำนักอื่นเนาะค่ะแม่ครูจะจับให้อยู่ที่576 579นะคะแล้วก็058 053เนาะค่ะสำหรับเลขของปู่ดำนี่แม่ครูจะจับให้อยู่4หางเนาะค่ะเลข3ตัวเนาะค่ะจะเน้นหนักอยู่ที่ 576 579 058 และก็053เนาะค่ะอยู่ในเลขหลักทั้งนั้นเนาะค่ะที่แม่ครูจับหลักให้ส่วนตัวที่ปิดนี่มันเป็นของสำนักอื่นเนาะค่ะแม่ครูก็เลยปิดให้เนาะค่ะแม่ครูจับอยู่แค่นี้เลขของปู่ดำเนาะค่ะถ้าผู้ใดมัก ก็จัดเลยนะคะห้ามพลาดเป็นอันเด็ดขาดเนาะค่ะห้ามพลาดเป็นอันเด็ดขาดเป็นการบ้านที่แม่ครูเฮ็ดให้เนาะค่ะได้เฮ็ดให้กับทุกคนเนาะค่ะที่ ติดตาม ร่างทรงปู่ดำหรือว่าปู่ดำเนาะค่ะคือกับบ่อยากให้พลาดบ่อยากให้เลื่อนผ่านเนาะค่ะ ซีเนาะค่ะส่วนซีที่ FC ได้ถามมาว่าจะมาบ่ปู่บอกว่าอ่อนเนาะค่ะ ปู่บอกว่าอ่อน มันสามารถมาได้แต่ว่าโอกาสหน่อยเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะโอกาส <coughs> โทษเด้อค่ะ โอกาสที่ มันสิพลาดเนาะค่ะโอกาสมันสิพลาดคือซีมาบอจังซี่เพิ่นบอกว่า มาก็ได้บ่มาก็ได้สำหรับซีเนาะค่ะแต่ว่าถ้า อันนี้คือเพิ่นบอกลูกศิษย์ลูกหาเลยค่ะบ่ซื้อก็ได้เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะบ่ซื้อก็ได้สำหรับเลข4เนาะค่ะแต่เพิ่นก็บ่บอกเด้ค่ะว่ามันบ่มาแต่เพิ่นบอกว่าบ่ซื้อก็ได้เนาะค่ะแต่เลข2เพิ่นเอาไปท่วงน้ำเลยเนาะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าผู้ใด ติดตามปู่ดำอยู่เนาะค่ะ ติดตามปู่ดำอยู่ถ้าเชื่อมั่นปู่ดำหรือยังไว้ใจปู่ดำอยู่นะคะคือ2เฮาบ่จัดก็ได้เนาะค่ะแต่ส่วนโตของแม่ครูเนาะค่ะ กะยังยึดติดกับครูบาอาจารย์เนาะค่ะคือถ้าท่านบอกว่าบ่มา แม่นแม่ครูมักปานใดแม่ครูก็บ่จัดเนาะค่ะบ่เอาเลยเนาะค่ะแต่ค่ะเป็น71 70แม่ครูเอาอยู่เนาะค่ะหรือว่าอันใดติด4งวดนี้แม่ครูเอาไหม ส่วนตัวแล้วเนาะค่ะส่วนตัวแล้วถ้าเพิ่นว่า มันอ่อนจังซี่แม่ครูก็บ่ค่อยเอาเนาะค่ะแม่ครูก็จะเอาแต่ ไอ้ที่เพิ่นเน้นๆเนาะค่ะคือเฮาบ่ต้องจับหลายคู่เนาะค่ะก็คือแม่ครูจับให้แล้วเนาะค่ะแม่ครูจับให้เน้นๆหนักๆที่อยู่ใน นี่แหละค่ะ อยู่ใน4ชุดนี่แหละค่ะ4ชุดนี่มันก็จะเป็นอยู่ที่53 53 58 79แล้วก็67เนาะค่ะสิอยู่ในนี่เนาะค่ะและอีกตัวหนึ่งคือตัวรองคือ57เฮาตัดเลนเลยได้เลยค่ะอยู่ในนี่ตัดเลนได้เลย ค่ะตัดเลนที่ว่าเป็นเลข2ตัวอยู่ในนี่คือตัวเน้นนักแล้วนะคะสำหรับเลข สำนักของปู่ดำนะคะค่ะจังใด แม่ครู่ถ้ามีเปลี่ยนแปลงแม่ครู่ก็จะมาบอกทาง FC ทุกๆช่องอีกคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้แม่ครู่จะขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวสิมาบอกอีกเด้อค่ะค่ะสวัสดีค่ะ